สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทำ สถิติจำนวนผู้เข้าชมนะครับ ผู้เข้าชม เว็บไซต์หรือว่า webapp ของเรานะครับ ลักษณะรูปแบบของมันจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อ โหลด Windows นะครับ หรือว่าเปิด เว็บขึ้นมา มันก็จะนับจำนวนครั้งให้ บวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ เมื่อมีผู้เข้าชม เมื่อพอลิงก์นี้กดเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆหนึ่งชีตนะครับ ผมจะตั้งเป็น เขาเพจ จากนั้นก็ ใส่ตรงนี้ เราจะให้ค่ามันมา ลงตรงนี้นะครับ จำนวน เข้าชม ในค่าการนับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นับสถิติอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนขยายอยู่ตรง บี สอง AppScript ผมจะรูเก็ตวางครับ ทำเป็น webapp นะครับ สร้างหน้า index เด็กเดี๋ยวผมจะเอา Bootstrap ห้ามา ห้าจุดสาม เอาเลยครับ วางแทนที่ จากนั้นเอา component มาสักอันหนึ่ง ผมจะเอาอันนี้นะครับ accordion เอามาวางสักอันหนึ่ง นี้ สถิติเราจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อย เขียนสคริปต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเข้าถึงชีตก่อน สร้างฟังก์ชันขึ้นมาชื่อว่าฟังก์ชัน เขาเพจ นับเพจ ว่า ss เท่ากับ spreadsheet app get active นะครับ get sheet by เราตั้งชื่อชีตว่า ชื่อแผนงานว่า data นะครับ จากนั้นผมก็จะว่า เขา p ผมเอาเขา p เท่ากับ ss เราจะเข้าถึงเซลล์ บี สอง นะครับ get ค่ามันออกมาก่อน จากนั้นเราก็เอาค่าตัวนี้ ค่าที่เรา get ออกมาเนี่ย มาทำการบวกเข้าไป จากนั้นก็เซตค่าลงไป get เซตลงไปที่ บี สอง นี่นะ set value เอาอะไรเซต ก็เอาเขา p เข้า p เซตลงไป เสร็จแล้วก็ return ก็ return ตัวนี้ return เข้า p นะครับ อ่า ฝั่งนี้มีแค่นี้ จากนั้นฝั่งทางนี้เราก็มาเขียน script slash script เราก็สั่งให้มันเมื่อมัน Windows on load ครับ พอมันโหลดปุ๊บ ก็มาที่ฟังก์ชัน เราก็เข้า สั่งให้ Google Script run with success เมื่อมันสำเร็จแล้วให้มันทำอะไร ส่ง Data มา ไปที่ เขา รันฟังก์ชันเขาเพจ หลังจากเปิด Windows ทุกครั้งนะครับ จากนั้นเราก็สร้าง ไอ ดี ขึ้นมา สร้าง document ขึ้นมา document get element by ไอ ดี สร้าง ไอ ดี ขึ้นมา เขา p ขึ้นมา inner text inner text เท่ากับอะไร ก็เท่ากับค่า data ที่ส่งมานะครับ จากนั้นเราก็ ไปสร้างเขา p ขึ้นมา span ไอ ดี เท่ากับเขา p slash span ให้มันได้ตัวเลขมาก่อน ทำให้เป็น webapp พอ refresh ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเลขหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะบวกบวกบวกไว้เรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่ง นี่ มาแล้วครับหนึ่งหนึ่ง ทีนี้เราก็มา เขียนดีๆใส่ จัดตำแหน่งให้มัน div class text center ครับ จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ เขียนจำนวน ผู้เข้าชม ครั้ง อันนี้ก็เป็นตัวเลข สองเป็นสองอย่างเงี้ย ได้แล้วนะครับ เราก็เขียน เอ็ม สิบ ข้างบนข้างล่าง refresh ได้แล้วนะครับ โอเค นี่ก็ เป็นการทำ สถิตินะครับจำนวนผู้เข้าชมแบบง่ายๆเป็นโค้ดง่ายๆเมื่อรัน ปุ๊บก็ให้มันสั่ง เซตค่าบวกบวกบวกไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ